เรียน พลตรีวิชัย แชจอหอ รองแม่ทัพภาคที่สองประธานในพิธี กับผมนายยุทธชัยปัทมสนธิ ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ด ขอกราบขอบพระคุณท่านรองแม่ทัพภาคที่สองเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้
รวม กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับที่จะให้บรรลุตามยุทธศาสตร์ที่กำหนดโดยให้ความสำคัญเข้มงวดกวดขันมีให้
ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และจะดำเนินการต่อเนื่อง ในปีต่อไปสำหรับในพื้นที่ท้องที่ตำบลนางรองอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์เป็นพื้นที่บุกรุกปลูกยาและได้มีคำสั่งให้รื้อถอนพืชผลอาสินตามมาตรา ยี่สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติพศ
ท่าน ผู้บัญชาการกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ท่านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดนครราชสีมา ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดบุรีรัมย์ และท่านผู้บังคับการ ตำรวจผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านนายก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดยุทธการ ตามแผนปฏิบัติการขอคืนพื้นป่า พื้นที่ปลูกยางพาราในพื้นที่ป่าอนุรักษ์เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ในวันนี้ ก็ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าปัจจุบันนั้นปัญหาการลักลอบบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่าและเป็น ทรัพย์สมบัติของส่วนรวมของประเทศชาติมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นซึ่งรวมและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศ ก็ก่อให้เกิดเรื่องภัยพิบัติต่างๆมากมายตามที่พวกเราได้ปรากฏเห็นอยู่ในข่าวทั้งหนังสือต่างๆและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สถิตอยู่ในป่าความปลอดภัยรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งปวงมีความสุขกายผมขอเปิดยุทธการขอคืนผืนป่า เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าดำเนินการตามแผนปฏิบัติของสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดนครราชสีมาตามอำนาจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายต่อไปครับ เดี๋ยวก็ต่อใครวะ เอ่อ การปฏิบัติการตาม แผนการทวงคืนผืนป่า ในครั้งนี้ก็เป็นไปตาม เอ็ม โอ ยู ที่กองทัพบก ร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับที่จะปฏิบัติงานด้วยกัน เอ็ม โอ ยู นี้ตั้งครับตั้งแต่ปี ห้าหนึ่งนะครับเป็น เอ็ม โอ ยู ที่ทำร่วมไม้ร่วมมือกันระหว่างกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับกองทัพบกนะครับในการที่จะใช้ กำลังพลอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆเพื่อร่วมกันในการที่จะป้องกันและปราบปรามการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่านะครับส่วนนอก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 เหนือจาก นี้แล้วก็ยังมีคำสั่งของคสชที่หกสิบสี่และหกสิบหกนะครับ ที่ มีคำสั่งให้ ลงในรายละเอียดในเรื่องของการปฏิบัติงานในเรื่องของการปราบปรามและหยุดยั้งการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่าให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่ง ซึ่งจริงๆก็ดำเนินการมาตั้งแต่เดือนพฤษภาห้าเจ็ดนะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แล้วก็ต้องถึงปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในแผนนั้นเนี่ย โดยโดยในส่วนรวมที่ทำงานกันมาในพื้นที่ พื้นที่ทัพภาคสองหรือพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ย เราเราทำงานทวงคืนผืนป่าเนี่ยได้ได้มาแล้วจำนวนประมาณนะครับโดยประมาณก็เจ็ดหมื่นกว่าไร่เศษเกือบแปดแปดหมื่น นี้ก็นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเมื่อวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้เดินทางมา มอบนโยบายในพื้นที่ของทัพภาคสองอีกนะครับโดยเน้นย้ำในเรื่องของพื้นที่ที่ปลูกยางพาราของกลุ่มนายทุนหรือผู้ที่ ไม่หวังดีทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ก็เน้นย้ำในเรื่องของการ ปฏิบัติการในพื้นที่ปลูกยางพาราแต่โดยภาพรวมของทั้งประเทศเนี่ยในตั้งแต่การปฏิบัติการตั้งแต่วันนี้ตั้งที่ผู้อำนวยการ สำนัก บริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดท่านได้กล่าวรายงานเมื่อสักครู่เนี่ยก็ในในภาพรวมของของประเทศเนี่ย ตั้งแต่ที่เราเริ่มทำงานกันในลักษณะอย่างนี้ทวงคืนเนี่ยก็จะต้องมีมีเป้าหมายไว้ประมาณ จะตั้งถึงเดือนเดือนธันวาห้าเจ็ดประมาณหกแสนไร่นะทั่วประเทศนะแต่พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยในพื้นที่ของกองทัพภาคสองหรือพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราก็ ก็ก็มีเป้าหมายไว้อยู่ ประมาณประมาณเจ็ดหมื่นถึงแปดหมื่นไร่โดยประมาณนะครับ แล้วก็ แล้วก็ เราก็ก็มุ่งมุ่งเน้นมุ่งเน้นในพื้นที่ที่ ที่เนี่ยครับในเรื่องของการปลูกยางพาราของกลุ่มนายทุนอะไรต่างๆนะครับ ก็ก็จะเห็นว่าเราก็ทำงานต่อเนื่องกันมาตลอด แล้วก็ในสิ่งหนึ่งเนี่ยผมก็จะคิดว่าในเฉพาะในพื้นที่ของ ของบุรีรัมย์หรือของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่เนี่ยก็จะมีอยู่โดยประมาณก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยไร่มั้งโดยประมาณโดยประมาณนะครับหนึ่งพันห้าร้อยไร่วันนี้ที่ทำคือเขตในเขตของดงใหญ่ จะมี จะมีอยู่ทั้งหมดหกร้อยแปดสิบห้าไร่แต่ว่าวันนี้เองอ่ะเฉพาะวันนี้เฉพาะกิจในวันนี้ในพื้นที่เนี่ย เราก็จะปฏิบัติการในพื้นที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดไร่ที่ท่านได้กล่าวรายงานเมื่อสักครู่คงได้ยินนะครับ ก็อย่างไรก็ตามแต่ก็ถือว่านี้ก็ก็ยังดำรงความมุ่งหมายโดยต่อเนื่องนะครับในการที่จะปฏิบัติงานเพื่อเพื่อส่วนรวมงานทวงคืนผืนป่าเพื่อ เพื่อให้กลับคืนผืนป่าในเพื่อสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับ ป่าไม้ในในพื้นที่ต่างๆของของจังหวัดจังหวัดต่างๆในพื้นที่ภาคตะวันออกเริ่มดำเนินการด้วยกันแล้ว kick off ตั้งแต่วันที่หนึ่งที่หนึ่งมิถุนาเป็นหลักแต่แต่ว่าที่ผมเล่าย้อนไปว่าในภาพอื่นเราก็ได้ทำงานร่วมกันมาโดยตลอด ครับ ขอบคุณนะครับ